สูงมากครับพี่น้อง นี่คือรางรถไฟฟ้าครับ BTS ครับ สูงจริงๆครับ นี่คือห้าแยกลาดพร้าวเด้อครับ ย่านนี้ก็ไร้สายไฟเนาะนี่ครับพี่น้อง ไร้สายไฟ ไร้สายสื่อสารครับ หม่องนี้ก็เต็มไปด้วยต้นไม้เนาะ เป็นพื้นที่สีเขียวครับ ด้านซ้ายก็เป็นรางรถไฟฟ้า สายสีเขียว ตรงไปก็ไปหมอชิตครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาย่างเที่ยวย่านนี้เด้อครับ FC บอกให้มาเนาะ FC บอกให้มาเที่ยวชมนะครับ วันนี้ก็เลยว่างครับ ว่างแล้วก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาเดินชมครับ ไร้สายไฟเนาะนี่ครับ ตามด้านข้างเพิ่นกะปลูกต้นไม้ครับ ด้านขวามือผมก็เป็นสวนจตุจักรครับ เป็นสวนสาธารณะเนาะ ด้านขวามือนะครับ ตรงหน้าก็เป็นทางเข้าครับ เป็นทางเข้าสวนครับ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับ เป็นด้านหน้าครับ สวนจตุจักร โอ้โห หม่องนี้ไม่มีสายไฟนะครับพี่น้องนี่ครับ เนาะนี่ครับ ซับเพิงนะครับ ว้าว สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า แต่คลิปนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ เปิดตั้งแต่ตี 4 ครึ่งครับ แล้วก็ปิด 4 ทุ่มเนาะนี่ครับพี่น้อง เป็นทางเข้าเปิดตี 4 ครึ่ง ปิด 4 ทุ่มนะครับ โอ้โหพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตเนาะ แต่วันนี้ไม่ขอพามาชมสวนนะครับ คลิปนี้ก็ขอพามาชมทางเท้าเนาะ เป็นทางเท้าที่สวยงามครับเป็นทางเท้าป่าไม้ครับ ร่มรื่นจริงๆ ด้านซ้ายมือเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ตอนนี้เมืองไทยก็เต็มไปด้วยป่าไม้เนาะ เมืองไทยก็เป็นเมืองป่าไม้ครับ ปลูกป่าเต็มบ้านเต็มเมืองครับ ไปมองเลยก็สีเขียวครับเขียวชอุ่มครับนี่ครับ ร่มรื่นจริงๆครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเอ่ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง แต่ก็สวยงามนะครับนี่ครับ ไหลสายไฟครับ สีเหลืองนี่ก็เป็นทางย้างของผู้พิการทางสายตาเนาะ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานลอยห้ามไปที่ ด้านซ้ายมือนี้คิดว่าเป็นธนาคารเนาะพี่น้องนี่ครับ ของ TTB ครับ เป็นสะพานลอย คิดว่าเมื่อหลายสิบปีเนาะ ตรงนี้ก็มีสายไฟนะครับ เมื่อหลายสิบปีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไหลสายไฟเรียบร้อยครับ การนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ครับ นี่ BTS ครับมาแล้วครับ โอ้โห สับเด้พี่น้องนะครับ ไปบางเขนไปลาดพร้าวไปรัชโยธินครับ ไปสุทธิสารเนาะ หรือว่าห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ด้านนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ครับ เข้ามาหยามองนี้ ไม่คิดว่านี้คือกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็เต็มไปด้วยป่าไม้เนาะนี่ครับ ร่มรื่นจริงๆนะครับ โอ้โหเนาะ สมกับเป็นเมืองแห่งป่าไม้ของแท้ครับ เมืองไทยกับปลูกป่าเพื่อพัฒนาประเทศเนาะ สร้างพื้นที่สีเขียวครับก็เลยทำให้ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับ ด้านตรงกลางก็เป็นต้นไม้ครับ ด้านขวาก็เป็นต้นไม้ แต่คิดว่าสายไฟน่าจะอยู่ใต้ดินเนาะ คิดว่าสายไฟอยู่ใต้ดินนี่แหละครับ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยคิดว่าเป็น ด้านนี้คิดว่าเป็นโรงแรมเนาะ คิดว่าเป็นคอนโดเป็นโรงแรมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ โอ้โหใหญ่โตมโหฬารครับ ตรงหน้าก็เป็น BTS นะครับหมอชิดครับ เป็นการมาย่างครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็ไม่เคยมานะครับ วันนี้กลับมาเพื่อ FC ครับ FC บอกให้มาเนาะนี่ครับ อันนี้คิดว่าเป็นต้นเสาไฟฟ้าเก่าเนาะนี่ครับ คิดว่านะครับ ด้านนี้ก็เป็น เอ๊ะอันนี้คืออะไรครับ อ๋อเป็นทางเสริมพี่น้อง เป็นทางเสริมครับนี่ครับ เป็นทางเสริมจาก BTS มาหาคอนโดด้วยครับ เนาะ ว้าวใหญ่ครับ อันนี้คิดว่าเป็นโรงแรมครับ คิดว่าเป็นโรงแรมผมว่าที่ห้างนะครับ ตอนนี้เมืองไทยก็เต็มไปด้วยทางเสริมเต็มไปด้วยสกายวอล์คครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จเราเจอกันครับ นี่ครับพี่น้อง จากพูนครับ จาก BTS เนาะ มาถึงตึกนี้ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อนะพี่น้องว่า สายไฟจะหายไปแล้วเนาะนี่ครับ เหลือแต่ฟอกครับฟอก หรือว่าล่องรอยครับ นี่ครับ ถ้าบ้านแบบนั้นท้องว่าฟอกครับ เหลือแต่ฟอก เหลือแต่ล่องรอยครับ <laughs> โอ้โห ร่มรื่นจริงๆนะครับพี่น้องนะครับ มองนี่กะ เหมาะแก่การมาย้างเนาะ มาย้างออกกำลังกายนะครับ โอ้โหทางเชื่อมนี่ยาวจริงๆ คิดว่าความยาวของทางเชื่อมนี้ ไม่น้อยกว่า1 กิโลนะครับ ตรงไหนเนาะที่เห็นพี่น้องยูทูบเบอร์มารีวิวนะครับเป็นว่าที่ BTS หมอชิดนี่ก็มีทางเสริมที่เป็นแบบสายพานนะครับ หรือว่าด้านบนนี้บอกครับ ด้านซ้ายมือผมก็เป็นลานจอดรถยนต์ครับ เห็นว่ามองนี้จอดฟรีนะครับ แต่ก่อนก็เป็นหมอชิดเก่าเนาะ ด้านซ้ายมือครับ หมอชิดเก่านะครับ ด้านบนคืออะไรครับ ด้านบนนี่ครับ จากพูนพี่น้องนะครับ จาก BTS มาพี่ครับ คืออะไรครับ ได้มาแล้วก็ขอพาขึ้นไปชมครับ ว่าด้านนี้คืออะไรครับ ก็ไม่เคยมาเด้อครับ คืออะไรครับ ขึ้นมาแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ตรงหน้าก็เป็น BTS ครับ ยาวไปพูนครับ ก็คิดว่าเป็นทางเชื่อมเนาะ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วด้านหน้าก็เป็นกล้องครับ เป็นกล้องรักษาความปลอดภัยครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนะครับ ด้านซ้ายขวาก็เป็นต้นไม้เนาะ อ๋อ ก็เป็นทางเชื่อมครับป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ หอดพูนครับ โอ้โห สวยจริงๆครับเป็นทางเชื่อมครับนี่ครับ ตรงไปหมอชิดครับ เหาะโทนสีแดงเนาะ โอ้โห เมืองไทยเมืองแห่งทางเชื่อมเสียจริงๆครับเมืองแห่งสะพานลอยเนาะ นี่ครับพี่น้อง สวยจริงๆไม่เคยมานะครับอันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกได้พี่น้อง เป็นการมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ อ๋อเป็นเพราะว่าทางเลื่อนเนาะ ด้านซ้ายนี่คือทางเลื่อนครับ ห้ามเข้าครับ อ๋อด้านซ้ายเป็นทางเลื่อน แต่มองนี้เป็นทางยางครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่เป็นทางเลื่อนนะครับ ด้านขวามือก็เป็นสวนจตุจักรครับ อ๋อเป็นทางเลื่อน แบบสายพานเนาะ เป็นทางเลื่อนสายพานแบบสนามบินนะครับ โอเคได้มาแล้วก็ ขอเข้าไปลองใช้งานเนาะ เป็นทางเลื่อน ถ้าตรงไปก็เป็น BTS หมอชิดครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ ไปที่สวนเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่คือทางเลื่อนนะครับ โอ้โห เอาได้มาแล้วก็ขอลองใช้งานเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นทางเลื่อนแบบสนามบินนะครับ เข้ามาแล้วครับ เริ่มต้นทางเลื่อนครับ โอ้โห
กรุณาจับราวจับมือ
ว้าวพี่น้องนี่ครับ
เมื่ออยู่บนทางเลื่อน
สุดยอดเนาะนี่ครับ
กรุณาจับราวจับ
เมืองไทยมีทุกอย่างเนาะ นี่ครับ มีทางเสริมมีสะพานลอยมีทางเลื่อนครับ ป๊าดพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเป็นทางเลื่อนมาจาก BTS นะครับ อ๋อ มาหอดตรงนี้ครับ มาแล้วก็ไปต่อครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเลื่อนครับ
กรุณาจับราวจับมือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน
นี่ครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ สุดยอดเนาะ
กรุณาจับราวจับ
เมืองไทยสร้างทุกอย่างครับ แต่ก็ไม่เร็วนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง วันนี้ก็ตั้งเจอผ้าพี่น้องมาเบื้องทางเท้าเด้อ วันนี้ก็ตั้งเจอผ้าพี่น้องมาเบื้องทางเท้านะครับด้านขวามือนะครับเอาไปเอามาก็ได้พามาชมทางเลื่อนเนาะ และก็พามาชมทางเชื่อมสกายวอล์คครับที่สวยงามครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายเด้อถ้าเพื่อเข้ามารับชมก็ข้ามมาหาสาระนะครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอครับเจอขอขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมครับถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจก็ต้องขอไลค์ฟอแซ่ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ ด้านนี้ก็ไปที่ BTS หมอชิด บ๊ายบาย